ตอนนี้อายุถ้านับจริงๆนี่ก็ อีก2ปีก็จะ60แล้วก็58แล้วอะเป็นเซลล์ คิดดูอะแต่ก่อนเนี่ยโอ้โหหาลูกค้าเอง เดินไกล10กิโล ยกของขับรถเอง ถึงแม้แต่ดูแลน้องๆก็ต้องดูแลด้วยมันไม่สบายเหมือนตอนนี้หรอก ทำเองทุกอย่าง ตอนนี้อีก2ปีจะเกษียณแล้วอันดับแรกเลยคือเข่า ปวด เมื่อก่อนขับรถกรุงเทพถึงเชียงใหม่อ่ะสบายแต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว แล้วก็มาตาครับ ตอนนี้ขับรถกลางคืนไม่ได้เลยผมนี่ก็ บ่งบอกเลยว่าแก่มากร่วงบาง ไปไหนเขาเรียกลุงแล้ว รู้จัก Ultimate Collagen ก็ คุณภรรยาครับเริ่มจากคุณแม่เขากับแม่ยายนั่นแหละ เขากินก่อนเขาอายุ87คิดดูดิ กินคอลลาเจนแล้วก็กินเป็นเรื่องเป็นราวเลยอ่ะเขาก็จัดมากินมาได้ปีนี้ น่าจะ2ปีกว่าแล้วนะ ใช่2ปี2ปีกว่า ผมชอบมากยี่ห้อนี้ Ultimate Collagen แล้วก็มั่นใจอ่ะเพราะมีเลขอย. GMD ฮาลาล คือ ได้มาตรฐานเอาง่ายๆที่สำคัญคอลลาเจน Ultimate เนี้ย กินง่ายชงน้ำเปล่าแป๊บเดียวใสกิ๊กไม่มีกลิ่นเลยไม่คาวพี่กินก่อนนอนทุกวันตอนนี้กินทั้งบ้านก็ดีใจที่ได้ดูแลตัวเอง happy ตื่นเช้ามาก็วิ่งในหมู่บ้าน 4-5 รอบสบายมากขับรถไปไหนมาไหนเอง ผมว่านะ คนเรายิ่งแก่ยิ่งต้องใส่ใจตัวเองมากขึ้นครับ